ไลฟ์แล้วนะ
สวัสดีครับไลฟ์แล้วเหรอฮะ
สวัสดีครับ
เรื่องไลฟ์แล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปเสร็จแล้วไปกัน
ครับสวัสดีครับ พี่เติ้ลแน่
หยอกหยอก
ร้องเพลงให้ฟังก่อนหนึ่งเพลง
ฮะ
ยังไงครับคุณ
ร้องเพลงให้ฟังก่อนหนึ่งเพลง
เฟิร์สวันครับวันนี้
เพลงอะไรฮะ
เป็นไงครับ
แง่จ้าไม่ใช่
ช่วงนี้เขาติดเพลงนี้มากเขาติด
บ่อยมากครับ
เดี๋ยวโดนจุ๊บไก่หรอก
พี่เติ้ลนี่ชอบเลยครับ
อะไรอ่ะ
มันเพิ่งมัน ต้นกำเนิดเนี่ยมันคือเมื่อวาน
ไม่เห็นนะพี่ไม่เคยเห็นนะ
พี่อยากทราบ
ไก่ทอดมา
ไข่ไก่
ไลฟ์ขายไก่ทอดมาแล้วก็เขา
พี่ไม่เคยเห็นจริงๆ
ไม่
แล้วพี่เติ้ลทำได้ด้วยผมก็เลยงง
ไหนพี่เติ้ลดูหน่อย
มันไม่มีอะไรเลยมันก็แค่เป็นแบบ
จุ๊บไก่จุ๊บไก่
แล้ว แต่ผมก็บอกทุกคนไปแล้วว่าอยากขอเวลาเจอตัวจริง
ก็มีแต่คนขอนี่ไงก็ยิ่งห้ามเขาก็ยิ่งเขายิ่งขอ
แต่คนดูชอบนะคนดูชอบ
ผมชอบมาก
ว่าทำเป็นไหมลูก
ผมทำไม่เป็นครับ
ทำเป็นเฮ้ยทำเป็นทำเป็นสอน
ทำเป็น
แม่จะสอนได้ไหมมันยังไงสิ
ไม่ต้องโอ้โห มันยากมากมั้งเบิร์ด
เอา ทำไมต้องดูอ่ะ
ทำเลย
เออเอาเลยเอาเลย
เอา
ทำเลย
เอากลางปีกก่อนกลางปีกก่อน
กางปีกก่อนอ่ะกางปีก
โอ้โห
โอ้ ตัวเองเป็นคนสอนพี่ด้วยซ้ำถ้ากางปีกอะ
อันนี้
อันนี้คือเรามาทำอะไรนะ
ฮะนั่นสิเรามาทำอะไรนะ
อะไรนะ
เรามาทำอะไรนะ
ใช่ครับ
ดร.อาลีใช่ครับผม
ครับผม
วันนี้เมื่อกี้ไปเจอแฟนๆเป็นไงบ้างคะครู
ครับ ก็เมื่อกี้ก็สนุกครับผมบรรยากาศก็อบอุ่นมากๆครับผมก็อ๋อโอ้
เออวะ
มีด้วย
โอ้ my god
ครับผมก็อบอุ่นครับก็บรรยากาศก็
มาเลยเหรอ
มันมาเลยครับผมคือต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเมื่อกี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็เรารู้สึกว่าจัดงานนี้คือดีมากจริงๆครับไม่ใช่แค่ดีวันนี้คือกันแดดเขาก็ดีมากจริงๆครับผมก็ขอฝาก
มันดียังไง
เป็นโลชั่น
ด้วยครับผมดร.
ดี ร้องมาอย่างดี มันมีความสำคัญ
พี่เตอร์อะคะ
ครับเหนื่อย
อ้าว
เหนื่อย
เหนื่อยงาน
เหนื่อยเบิร์ดวัน
อ้าวงั้นผมกลับแล้ว
ยอกยอกยอก มันเป็นมุก
เขียนไม่จบเลยมาเพิ่มอีกแล้ว
มุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
เป็นยังไงบ้างครับถือบ้างครับถือหน่อยฮะ
ครับผม โอ้จริงก็ดีใจมากๆครับที่วันนี้แบบได้มาอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยครับผมแล้วก็ได้แบบมาเจอทุกคนคือแบบวันนี้มันมีศิลปินหลายหลายคนด้วยก็มีพี่หลายด้อมก็
ใช่ใช่ใช่
แบบหลายๆคนก็แบบส่งเสียงให้ก็แบบดีใจครับเขา support
ใช่ครับ ต้องขอบคุณพี่ๆแบบด้อมอื่นด้วยครับผมที่แบบคอยกรี๊ดคอยอะไร
ใช่
แบบเล่นกับพวกเราด้วย
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเดี๋ยวเรามีไป มาดี
โอ้ yes yes Maldives
มันตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่ผมไม่เคยไปไง Maldives
พี่เต้ยจะไป
ผม
มาลดีฟคือออฟฟิศ
เฟิร์สต้องถามแล้วไปกับใคร
เออ
มันต้องมาแล้ว
พี่เติ้ลพูดไปเรื่อยผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเคยไปอ่ะ
ไม่แต่ที่อยากรู้ว่าคือแบบไปแบบมาที่ขนาดนี้นี่คือมันแบบต้องเตรียมชุดเตรียมชุดอะไรยังไงไหม
ไม่เคยไป อ๋อมาลดีฟเหรอ
ผมว่าน่าจะเป็นเสื้อกันหนาวเป็นเสื้อฮูดแล้วก็เป็น Heattech แล้วก็เป็นกางเกงเนี่ยอาจจะเป็นกางเกงวอร์มแล้วก็เป็นรองเท้าแบบบูทแบบบุขน
เอาว่าเดี๋ยวพี่รอดูที่ไม่เคยไปไงไม่เคยไปคิดว่าหิมะตก
แอร์อาจจะเย็นก็ได้แอร์ในบ้านพักอ่ะ
แต่รู้ใช่ไหมว่ามันว่ายน้ำอะไร
ผมไม่ลงครับผมกลัวน้ำผมไม่ลงผม
อุตส่าห์ไปถึงมาลดีฟมานะ
ผมอยู่บนบก
ไม่ไปดูปลาฉลาม
เออ
เดี๋ยวผมรอดูบนบก
เออไปดูปลาดาวปลาดาว
เพราะว่าน้ำมันใสดิใช่ไหมได้ข่าวว่าน้ำใสแล้วถ้าน้ำตกเป็นไง อร่อย
อร่อยเลย อะไรเนี่ย
อันนี้ที่เราดูเต็มเนอะ
อ๋อ
จริง
เหรอฮะ
นี่ค่ะเราทำงานแบบทุกวัน
โอ้ยครับผม
มันยังไงคะมันยังไงมันยังไง
ครับ
เราถึงได้เต็มขนาด
เออเรามีการ boost energy กันยังไงบ้างมี boost มีช่วยกัน
กินเนี่ย
กินอะไรมาวันนี้ลูก
ก็สมมตินะสมมติผมแบบง่วงนะผมก็จะแบบ ง่วง ผมกินละกินข้าวกินนี่กิน
พี่ชอบ
ไอ้มะเขือเทศราดซอสพริกไม่ใช่ ไม่ใช่คืออะไรนะ
เมื่อไหร่แล้วตอนนี้
ไม่ใช่
รอล่าซ้ำไปซ้ำมา
มาอ๋อมักโรนีราดซอสมะเขือเทศ มันใกล้เคียงไงครับมันใกล้เคียง ครับผม
ใช่ไง
ซอสพริก ครับเดี๋ยว ครับมันอยู่ไหน ครับผม
อ๋อนี่แต่มักโรนีบางทีมันมีมะเขือเทศด้วย
ใช่ใช่ครับผม
น่าจะกินผิดเมนูจริง
ร้านอาหารที่ไหนทำให้
อ๋อไม่พี่เขาเอาใส่กล่องไว้ให้ครับพี่ แรกเลย
ใส่กล่องเรียบร้อยใส่กล่องเรียบร้อย
อ่ะแล้วพี่เราแล้วพี่เติ้ลล่ะ
พี่เติ้ลเป็นเมนูไหน
boost energy
boost energy เหรอ
boost ยังไงครับ
โอ้ยจริงผมอยู่เฉยๆเขาก็ boost ให้ผมแล้ว
อะไร boost ยังไง อ้าว ผมเคย boost ให้หรอ
เนี่ยแค่นี้แค่นี้ก็ boost แล้วไงแค่นี้ก็ boost แล้ว
ว่าคุณการทำ
ยืนแบบพูดไปเรื่อยพูด
อันนี้บูธหรือบู
ภาษาเราอาจจะ
ผมไม่เคยพูดไปเรื่อยเอางี้ผมพูดไปก่อน ไม่ลงไปเรื่อยเลยอ่ะไม่เคย
ผมจริงจังนะ
พี่
อะไรเป็นอะไร
ไม่อะไร
เราคืนจากเมื่อวาน
เขาไลฟ์อยู่
อ๋อไลฟ์อยู่
ไหนลองเรียบร้อยลองเรียบร้อยเลย
เราคืนจากเมื่อวานที่เขาทำเรื่องไว้เหรอ
ทำเรื่องเหรอฮะ
พี่ไม่ได้ทำเลยเลย
ไม่ก็พี่ถามถึงเรื่องแซนดี้
อ๋อพี่ต้นทำไมชอบโยนถามหน่อยสิ
ไม่ได้
โยนน้องทำไม
จะเป็นคนชอบโยนอะไรทุกอย่างเลย
นัดโยนแล้วทำไมหลับไม่ได้ มันถึงตกทุกรอบเลย
เขาไม่ได้โยนเขาโยนไปอย่างนี้เขาโยนไปอย่างนี้เขาไม่ได้โยนไปอย่างนี้
เขาไม่ได้เป็นคนเขาเป็นคนโยนเขาไม่ได้เป็นคนรับ
เป็นไงเอาเราก่อนอ่ะ
ฮะ
ถ้ารู้สึกไงเราต้องแบบว่าให้อยากน้องให้อยู่ที่สูงยังไงเรา
คือเต้นเป็นคนชอบแกล้ง
ไม่ได้แกล้งยอม โอ้ยครับแล้วเด็กดีกว่า
ไม่ได้หรอ หาที่ลงแล้วไง
โอเคโอเค ใช่
โอ้ย ไม่ต้องมุดค่ะขนาดนี้มามุด
เราก็จะเป็น feel แบบ มันเห็นแล้วมันอยากโยนอ่ะใช่คือผมโยนทุกอย่างขนาดน้องหมาในออฟฟิศผมก็โยน
ตอนนี้น้องหมา
พี่เติ้ล ใจเย็นนะ
หยอก
ที่บ้านเราโยนไหม
หยอกไม่โยน
ไม่โยน
คุณเล่นไม่โยนไม่โยนไม่โยน
แล้วคนข้างโยนไหม
ว่าจะโยนไม่ได้เขาหนัก
อ้าวผมมองลงเยอะขนาดนี้บอกผมหนัก
อย่าแกล้งหยอกเล่นหยอกเล่น
กลับมาที่โยนก่อน
โยนค่ะชอบโยนทุกอย่าง
ชอบโยนทุกอย่าง
อ่ะแล้วถ้าสมมติมันแตกขึ้นมาทำไง
แป๊บนึงแตกยังไง
เหมือนตุ๊กตา
ไม่สมมติไงสมมติเป็นของที่มันแตกได้อ่ะ
อันที่ไม่โยนสิอันที่มันแตก
ไอ้แม่
น้องก็ตกน้องก็เปื้อนเหมือนกันแล้วจะโยนทำไม
มันเช็ดได้รู้ไหม
นั่นไม่เคยเห็นเช็ดให้เลย
เขาจะซื้อให้ใหม่ล่ะ
ไม่ได้อันนี้พี่แฟนคลับให้
แต่ว่ามันโยนลงบนโซฟานะ
โอ้มันตกพื้นเลยก็มี
มันจกเลย
ไอ้มันไม่ได้แบบไม่ได้ตกในโซฟาแค่ที่ทุกคนเห็น
เฟิร์สหันเห็นจังหวะตอนไหนเห็นตอนน้องวิวหรือว่าเห็นน้องแผะลงไปแล้ว
แผะลงไปแล้ว
เราหันมาแล้วเป็นไงตอนหน้าเราดูแบบ
หันมาปุ๊บคือแบบรู้เลยอ่ะ
ก่อนจะลงทางแล้วลูก
ถ้าหันมาแล้วแบบจังหวะโยนแล้วรับได้อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ มันตกพื้นมันเปื้อนแล้วผมเอากอดไง
ต้องชดใช้ไหม
หรือว่าตอนนั้นคือมันเขาเรียกที่โยนเพราะว่าหมั่นไส้ใครหรือว่าที่โยนรู้สึกแบบว่าทำเจ้า
ของเจ้าของไม่ได้
เดี๋ยวดีนะลูกมา
จริงๆผมไม่
อะไร อ้าคือ
เอาเสียงในหัวมาพี่อยากฟัง นั่นนะ
ผมไม่ชอบแกล้งเขาแหละมันก็เลยการโยนมันก็อยากคือโยนเพื่อให้เขาเห็นไงว่าเราแกล้งอยู่อะไรเงี้ยเขาจะได้โวยวาย บางทีบ้านมันเงียบเกินไปออฟฟิศมันเงียบเกินไป
ซึ่งมันก็
เดี๋ยวนะ
success
ใช่
เดี๋ยวนะโดยปกติ คนเงียบขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องการการโวยวาย
ก็ไม่
ก็ไม่ได้เงียบขนาดเราเป็นคนเงียบ
เอาไม่เรียกอ่ะ อยากคุยมันไม่เรียก มาโยนน้องทำไม
คือพี่เป็นคนไม่ชอบคุย
เอ้า
แล้วชอบทำไม
ชอบโยน
เติ้ลรู้ใช่ไหมว่าเราโยนเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดคดีขึ้น
ไม่หรอกน้องไม่โกรธ
แต่หน้าเขาไปแล้วนะหน้าเขานำ
ไม่โกรธครับแต่ถ้าโยนแล้วตกพื้นอีกอ่ะ ก็เจ็บไปด้วย
อันนี้เจอแล้วนะ
ได้ไม่
ละ
ไม่ติด
ให้โอกาสกี่ครั้งในการโยน
โอ้โหผมไม่ครั้งเดียวอ่ะ
หมดแล้วเราโอกาส
ถ้าทำตกอีกอ่ะ
ตอนนี้สภาพน้องที่ไหน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ้นเดือนมกราคมพี่ไปพาไปมาลดีฟ
ไปอยู่แล้ว
ของคนที่ตลกเหมือนกัน
จริงเหรอผมว่าในไลฟ์เนี่ยเขาน่าจะได้ยินเสียงหัวเราะ
ว่าแบบว่าเวลาเล่นเกมหรือว่าอะไรแล้วมีแต่คนเป็นแม่แป๋วไม่มีใครอยู่ข้างเรา
เมื่อก่อนไม่ขนาดนี้นะ
ก็พี่เติ้ลชอบขี้โกงอ่ะ
โอ้โห เล่นเกม โกงยังไงอ่ะเติ้ลพูดเลยโกงยังไงเราโกงหรือไม่โกง
พี่เติ้ลชอบขี้โกง
ไม่ผมไม่ค่อยโกงแต่เขาอาจจะเป็นคนโกงบ่อยเมื่อก่อนหลังๆมาพอเราเริ่มโกงบ้างอ่ะมันกลายเราทำผิดครั้งเดียว
อ้าวแล้วโกงทำไมอ่ะ
ผิดไปตลอด
ถ้าผมเนี่ยผมพยายามทำให้ดีขึ้นอ่ะแต่พี่เติ้ลทำไมอยู่ดีมาโกงอ่ะ
ไม่ก็เล่นเกมเดี๋ยวนี้เราจริงจังมากขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าคนแบบ
จริงจริงจังทำไมต้องโกง ทำไมจริงไม่จริงจังแบบใส่สะอาด
ใส่สะอาดได้พี่ไม่ติด
แต่ว่าพี่เติ้ลอยากชนะถูกไหม
อยากชนะอยากชนะ
อะไรชนะเกมหรือ
ชนะใจ
แก๊ปนี้ได้ไหม
ไปช่วยเธอสุดชีวิตแล้ว
ต้องการตรงจะได้อยู่ นี่คือมันลงไปนะ
คือชนะเกมอาจจะยัง แต่ว่าชนะใจนี่ชนะอยู่แล้ว
ใครบอกครับ ไม่มีครับ
แล้วทำยังไงถึงจะชนะใจลูกได้
โอ้ยาก
ยากเลยเหรอ
ยาก
เราเป็นคนใจแข็งเหรอลูก
ผมเก่งมากครับ
แต่ของเฟิร์สก็ดูเหมือนสวนทางกับการกระทำ ใจแข็งแต่พอเขามันนิดนึงเราก็อ่อนด้อย
เพราะอันนั้นไม่ใช่ผมครับ
ไม่เป็นไรเฟิร์สแม่เธอเด็กกินอาหาร
อาท้าไหมอ่ะ หลังจากนี้ไปให้ปาหลักฐานมาว่าเราใจแข็งตลอด
บอกแม่เธอ
เนี่ย
เอาอย่างนี้ในที่พี่สามารถให้ทุกคนขอได้ลองขอดู
ไม่ใช่ผม
แล้วถ้าเป็นผม
ถ้าเป็นผมผมจะแบบไม่สนใจผมจะอยู่อย่างนี้
แล้วถ้าสนใจเป็นใคร
เอ้า ได้สิฮะมันอาจจะเป็น มันเป็นแบบว่าร่างกายเซนส์มันเซนส์ของร่างกายไปเองแต่จริงๆใจมันแข็ง
ไม่หรอกใจน่าจะสั่งให้อินยอมมากกว่า
ใจผมแข็งมาก
เป็น feel นั้น
เอาเมื่อกี้ถามข้อแรกอะต้องผ่านอะไรให้ได้ก่อนข้อแรก
ข้อแรกว่าคำถามคืออะไรนะครับพี่ อ๋อข้อแรก
อะไรนะ
และชนะใจต้องผ่านอะไรเงิน เงินต้องถึง
ตัวเองรวยขนาดนี้แล้ว
ไอ้อย่าพูดนะอย่าพูดไปเรื่อย
พี่พูดจริงๆ
อย่าพูดไปเรื่อยนะ
อาจจะพี่อยากฟัง พูดต่อ
อะไรนะเห็นบอกว่าของอะไรของขวัญปีใหม่อะไรเงินแสนเลยนะ
โอ้โห
โอ้พี่ต้นจะให้เงินแสนผม
โอ้โหแค่แสนเขามีไม่รู้เท่าไหร่แล้วร้อง
อย่าขยับตาอย่าขยับยานเดี๋ยวกล้องมุมนู้นรับ
เรามองมุมเดียวกันหน่อยสิ
เป็นไงเฟิร์สเป็นไงพอพูดมา
ได้ไหมล่ะ
ได้อะไร
โอเคค่ะ
ปีหน้า
โอ้ ตัดจบแบบ
เดี๋ยวเรารอดูปีหน้าว่าจะได้เงินแสนได้ทองได้อะไรไหม
โอ้
พี่ได้อะไรจากการสัมภาษณ์นี้ไหม ขออภัยด้วยครับ
ใจแซนดี้สุดแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
เขาบอกไปเลย